ห่างหายกันไปนาน กลับมาอีกครั้งกับ Muse Dash X Dave the Diver บอกเลยว่า collab นี้มีตัวละครใหม่ที่น่าจับตามองอยู่ ทั้ง art style และความสามารถกับ Buro Diver บอกก่อนเลยว่า ผมไม่เคยเล่น Dave the Diver มาก่อน อาจมีข้อมูลผิดพลาดบ้าง ใครอยากแก้หรืออยากเสริมให้ผมตรงไหน ก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะฮะ ไหน collab นี้จะมีอะไรใหม่บ้าง เรามาดูกัน อัปเดตแรก ตัวละครใหม่ บุโระชุดว่ายน้ำ โห นี่น่าจะเป็น skin ใหม่ที่แซงขึ้นเป็น skin โปรดอันดับหนึ่งของผมเลย ผมจะทำคลิปสั้นแยกไว้ให้ละกันว่าทำไม เชื่อว่าบุโระ skin นี้เป็น skin ที่แฟนเกมหลายคนจับตามองตั้งแต่มีตัวอย่างออกมาเลย ทั้งสีที่ใช้ในงาน art ทั้งรายละเอียดน้ำที่เปียกบนตัวน้อง ทั้ง <sighs> YouTube จะสั่งบินไหมเนี่ย หาผ้าเช็ดตัวมาปิดให้น้องก่อน เดี๋ยวคนตัดคลิปจะใจแตกพากย์ต่อไม่ได้ ไหนความสามารถน้องคืออะไร เมื่อเข้าไปในเพลงระหว่างที่ตีโน้ตอยู่ จะมีปลาลอยมากับโน้ตให้เราเก็บ แต่ปลาพวกนี้จะไม่มีผลอะไรกับเพลงนะ ให้เราเล่นจนจบเพลง และปลาที่เราเก็บได้ทั้งหมดระหว่างเล่น จะมาอยู่ในมือถือเครื่องนี้ที่หน้าล็อบบี้ และเราจะสามารถขายปลาที่เก็บมาได้ทั้งหมดให้คุณลุงคนนี้ เพื่อเป็น XP ให้เราไปอัพเวล ยิ่งปลาหายากแค่ไหน เรายิ่งได้เวลเยอะแค่นั้น มีเขียนบอกอยู่ลองอ่านดู และลูกเล่นยังไม่หมดแค่นี้ ปลาแต่ละตัวจะเจอในความยากที่ต่างกันไป ปลาบางตัวจะโผล่เยอะในโหมดยาก หรือถ้าเกิดอยากได้ปลาบางตัวไวๆ ก็ต้องยอมไปเล่นในโหมด master ว่าแต่แล้วเราจะเก็บปลาไปทำไม เมื่อเราเก็บปลาได้ครบทุกตัว เราจะได้รางวัลและปลดล็อก illustration ใหม่ของอีเวนต์นี้ ใช่ครับ แค่นี้แหละ อ้อลูกเล่นยังไม่หมดแค่นี้นะ เห็นเมื่อหลังล็อบบี้นั่นไหม เราจะเห็นนางเงือกมาริจ้าและนางเงือกลินที่เหมือนอยู่ในตู้ปลาอควาเรียม ถ้าเราใช้ skin บุโระชุดว่ายน้ำอยู่ เมื่อเรากดคุยกับบุโระจะมีโอกาสสุ่มเกิดเหตุการณ์ที่สองสาวด้านหลังจะพูดออกมาด้วย
オラが掘り出した20個の牡蠣の中、ブローちゃんは何個を食べたか当ててみて。
一人5個ずつじゃねえの？
正解は25個。オラが掘っている間にブローはもう半分こっそり食べてたんでしょ。
ความสามารถของน้องก็มีประมาณนี้ ถามว่าน้องเก่งไหม ก็ไม่มีความสามารถช่วยเล่นนะ แต่เก่งในแง่เก็บเวล นอกจากได้เวลตอนจบเพลงแล้ว ยังได้เวลตอนขายปลาด้วย และความสามารถของน้องเนี่ยค่อนข้างแปลกใหม่มากเลย เหมือนมีมินิเกมเล็กๆมาให้เล่น เป็นลูกเล่นที่ดีเลย งั้นจะให้น้องคนนี้ tier ไหนดี มีลูกเล่นสนุก เก็บเวลได้ดี ตัวละครมีความน่ารัก skin สวย skin สวย skin โคตรสวยเลยต่างหาก S เลยสิครับ รออะไรล่ะ เอาขึ้นไปไว้บนสุดของห่วงโซ่อาหารเลย skin สวยขนาดนี้ถ้าไม่ให้ S แล้วจะให้อะไร งั้น A บวกแล้วกันครับ ยังไม่ได้เก่งถึงขั้นลามิยะนะ แต่เก็บเวลได้เก่งมากๆ และลูกเล่นสนุกด้วย และแน่นอนว่า skin สวย และเมื่ออยู่ในเกม rhythm ที่จะขาดไม่ได้เลย อัปเดตใหม่ 12 เพลง โดยแบ่งเป็น collab จาก Dave the Diver 2 เพลง 2 เพลงเลยนะ จาก Cosmic Radio 6 เพลง และมิวพัท4 เพลง ครั้งนี้ขี้เกียจหาข้อมูลเพลงแฮะ งั้นเรามานั่งฟังกันเฉยๆดีกว่า ว่ามีเพลงอะไรใหม่บ้าง และคุณชอบเพลงไหน จาก collab Dave the Diver Star Stella มินิเกมสุดน่ารักกับเกมหั่นปลา Master Bancho Sushi Class จากแพ็ค Cosmic Radio 2025 Chaotic Battle Fatal Game อาเรีย Unknown Number
I'm poking holes in your voicemail, going insane over detail. There's no signal down here. Am I really that?
คานาตาเอะเมอิโมนากิอุมิเบะโยริ เลข421จากอัลบั้ม Muse Plus โชว์ดิจิตอลโชว์ดีท็อก
デジタル超デトックス情報のミュートされて止めてた蝶々は本当の白さもなくバチブの敵が
โอซึคิมิโคโยเตะโอซึคิไอ
深い深い海の底から月を目指すクラゲ。見ているだけじゃ物足りない。もっともっと近
โอเบงเคียวไทม์ น่าจะเพลงโปรดผมเลย Retry Now และเมื่ออยู่ในเกม Muse Dash ที่จะขาดไม่ได้เลย Illustration ใหม่
久违的回忆敲开的门，邻座的面孔有点陌生，巷口的黄狗，名字叫阿成，满分对上暗号手足无措，忘了有话想说，他乡人，固执不能错过，错过的一下就是缘分，择日或撞日，我们消遣过旅途的烦闷。
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับอัปเดต Muse Dash Collab Dave the Diver ตัวละครใหม่รอบนี้มีลูกเล่นที่สนุกและสมกับการรอคอยจริงๆ หวังว่าตัวละครรอบหน้าจะมีอะไรแบบนี้มาอีกนะ แล้วท่านผู้ชมล่ะ ชอบเพลงใหม่ที่เข้ามาไหม และชอบน้องมูโระ skin นี้กันหรือเปล่า โอเค เอาล่ะ ปิดคลิปเลยแล้วกัน ข้อมูลไหนถูกต้องหรือผิดพลาดประการใด ก็ขอขอบคุณทั้งคำติและคำชมไว้ณที่นี้ หวังว่าแฟนเกม Muse Dash และ Dave the Diver จะชอบกัน สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรละ ซาโยนาระ บายบี แล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ